ดราม่าสนั่นนะคะ คนเริ่มหันหลังให้กับโลกโซเชียล และหาความสุขในชีวิตของตัวเองมากขึ้น นะคะ อันนี้ก็เป็นการพูดคุยนะคะกับทุกๆคนเลยนะคะ FC ทุกคนที่มากด Subscribe แล้วก็มาติดตามใหม่ๆนะคะ บอสหนิงขอขอบคุณมากๆเลย ก่อนที่บอสหนิงจะเข้าหัวข้อในเรื่องของขี้เกียจหรือหมด passion เนี่ย มันคือกันบ่นะคะ ในมุมของบอสหนิง บอสหนิงมองว่าบ่คือกันนะคะ คำว่าขี้เกียจก็คือคนที่บ่สนใจนะคะ ในการที่อยากจะมีความกระตือรือร้น อยากทำโน่นทำนี่นะคะ หรือบางคนนี่ก็แบบถ้วยชามบ่ล้าง บ้านช่องสกปรกก็บ่อยากเก็บ บ่อยากเมี้ยนนะคะ วันๆนั่งแต่เขี่ยมือถือแล้วก็ไม่อยากทำอะไร อันนั้นน่าจะเป็นในมุมมองของคำว่าขี้คร้านมากกว่า หรือว่าขี้เกียจนะคะ แต่ถ้าหมด passion เนี่ย บอสหนิงมองว่าคำว่าไฟ หรือว่า passion ในตัวเราเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปตามอายุนะคะทุกคน บอสหนิงก็บ่รู้ว่าทุกคนเป็นบ่ แต่ว่าบอสหนิงน่ะเป็นนะคะ อายุ 35 ปี บอสหนิงอาจจะมี passion ในเรื่องนี้ แต่พอบอสหนิงอายุ 40 กว่าเนี่ย บอสหนิงก็จะมี passion ในอีกเรื่องใหม่นะคะ ไอ้ที่บอสหนิงเคยชอบเคยหลงใหลก่อนหน้าเนี่ย บอสหนิงก็จะเริ่มบ่อยากอินกับมันปานใดละนะคะ บอสหนิงก็จะมองหาความมั่นคงมากกว่านะคะ บอสหนิงจะมองหาความมั่นคง บอสหนิงจะวางแผนในการเกษียณ ทำยังไงจะเกษียณได้อย่างมีความสุข บอสหนิงก็จะมีการวางแผน มีการวางเป้าหมายของบอสหนิงแบบในระยะยาวมากขึ้นนะคะ มันน่าจะเปลี่ยนไปตามอายุ อันนี้บอสหนิงบ่รู้ว่าทุกคนเป็นบ่ ผู้ใดที่ฟังอยู่ ถ้าเป็นก็พิมพ์มาบอกแหน่นะคะ แต่ไอ้ขี้เกียจกับหมดไฟหมด passion อะบ่คือกันนะคะ คนละอย่าง ส่วนในเรื่องของ self-doubt หรือว่า burnout นะคะ หรือคนที่อยู่ในขั้นวิกฤตเลยกะ habitual burnout เนี่ยนะคะ คนที่มีแบบความวิตกกังวล ความเครียดในการใช้ชีวิตแบบว่าไม่ให้ความสำคัญต่อโลกใบนี้แล้ว ไม่ให้ความสำคัญต่อสังคมหรือว่าคนรอบข้าง เพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าไม่ให้ความสำคัญต่อคนในครอบครัว อยู่แต่กับตัวเองนะ อยู่แต่กับโลกของเจ้าของ แล้วก็เป็นคนคิดลบ มองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปัญหา อันนั้นน่าจะเป็นเข้าข่ายวิกฤตในเรื่องของ burnout หรือว่า self-doubt ก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะ เอาง่ายๆเลย ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน แล้วก็ขอให้พวกเราเนี่ยนะคะ อยู่ด้วยกันไปนานๆ คิดซะว่าตรงเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เฮาแบบได้มาเป็นเพื่อนกัน ได้มารวมตัวกัน ได้มาพูดคุยซึ่งกันและกัน และที่สำคัญก็เหมือนกันได้มาเปิดโลก เปิดทัศนคติ โอเคบ่คะ บอสหนิงอะ มองว่าอย่างน้อยๆนะคะ เราก็ยังมีพื้นที่ที่เราแบบได้มาระบาย โอเคว่าจะระบายเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่อย่างน้อยมันเป็นพื้นที่ที่เราได้มาเจอกัน แล้วก็มาพูดคุยคลายเหงา แล้วก็แก้เหงากันนะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ